สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสรุปประสบการณ์ในการฝึกงานของผมนะครับ ผมชื่อนาย Baworntatt Taeprasert ฝึกงานในบริษัท National เอ ที เอ็ม เอ็กซ์ จำกัด ในตำแหน่ง Front-end Developer ครับ ก็ในระหว่างการฝึกงานนะครับ สิ่งที่ผมได้ทำก็จะมีตั้งแต่การดีไซน์หน้าเว็บเพจ การลงมือ coding จริง การทำ testing แล้วก็รวมไปถึงการ deploy ขึ้นใช้งานจริงเลยครับ ก็สำหรับประสบการณ์ในการฝึกงานในครั้งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายอย่างครับ แล้วก็ได้เห็นการทำงานจริงในองค์กร ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ยครับไปใช้ในการทำงานจริงครับ ส่วนข้อดีจากการฝึกงานในครั้งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้พวก technical skill แล้วก็ soft skill เพิ่มเติมครับ แล้วก็ได้ใช้เครื่องมือในการทำงานหลายอย่างครับ ส่วนสิ่งที่ปรับปรุงนะครับ ก็คืออยากแสดงความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะให้มากขึ้นครับในที่ประชุมหรือว่าในการ present งานครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับ